นี่แหละพี่น้องหมากลิ้นไหม้ที่เราเอาไปเผาใส่ไฟแล้วก็เอา
Ka bejeng becin cik lep eh.
เย่งแล้วเย่ แห้งเดี๋ยวเย่บ่จีนจะเดี๋ยวไปอบเวอร์เฮ้เฮ็ดสะใจแซ่บ
ทำไมล่ะ
ฮัลโหลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องชาวฝั่งไทยคือเก่าเด้อจ้าวันนี้เฮาก็มาอยู่กับสองสาวล่าคือเก่าพี่น้องวันนี้สาวลาสิพาพี่น้องเขามาสวนพี่น้องจ้าวันนี้น้องลาก็ติดตามหมากลิ้นไหม้มาเป็นทิศเด้อเนาะมื้อนี้ก็ใหญ่พอดีเลยจ้าพี่น้องสิพาพี่น้องมาเก็บหมากลิ้นไหม้สิพาพี่น้องไปเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้จ้าโดนเทื่อเนาะพี่น้องสิมีหมากลิ้นไหม้แบบนี้พี่น้องหมากลิ้นไหม้อันนี้ก็เป็นหมากลิ้นไหม้ที่อีพอเราปลูกมาหลายปีเลยเนาะกะจงไว้ให้ลูกหลานได้กินพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีว่าซั่น <laughs> น้องหลาก็เลยแบบต้องได้มาเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้พี่น้องเนื่องจากว่าเฮาก็บ่มีอิหยังกินอยู่ในเรือนนะพี่น้องเนาะก็เลยแนมเห็นหมากลิ้นไหม้นี่กันหมากลิ้นไหม้อันนี้น้องหลาก็ติดตามมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยมื้อนี้ก็โอเคแล้วจ้ะโอเคแล้วหมากลิ้นไหม้ใหญ่แล้วเฮาสิพาพี่น้องมาเก็บหมากลิ้นไหม้แล้วก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้แซ่บๆกินข้าวแลงนำกันพี่น้องจ้ะโอเคน้องหลาสิพาพี่น้องต่อยหมากลิ้นไหม้ก่อนแล้วสิพาพี่น้องไปเผาไปจีแล้วก็สิพาเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้นำกันเด้อไปติดตามนำกันพี่น้องว่าน้องหลาสิเฮ็ดสิเฮ็ดซุปลิ้นไหม้เป็นหรือบ่เพราะว่าโดนๆเทื่อเลยสิบ่ได้เฮ็ดหั้นนะพี่น้องอ่ะโอเคไปกันเลยไปหาเฮ็ดไปหาเก็บหมากลิ้นไหม้ก่อนก่อนอื่นหมดเนาะแล้วก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้กันจ้า หมากลิ้นไหม้สูงขนาดหักใหญ่เลยค่ะยังมีอีกเป็นดอกอีกอยู่เทิงพี่น้องแต่มาหมากนี้กำลังเป็นใหญ่ที่สุดเลยนั่นไปเกาะอยู่สายไฟพู้นเฮ็ดจะได้จั่งสิได้อันนี้คือกกหมากลิ้นไหม้พี่น้องนี่คือกกหมากลิ้นไหม้จ้าโอ้โหอยู่ในสวนของเราเลยอีแม่เรามักปั๊มนะแต่กกนี้เราบ่ปั๊มเนาะมันก็เลยเป็นหมากอ่ะโอเคน้องหลาสิพาพี่น้องต่อยหมากลิ้นไหม้ลงมาแล้วสิพาพี่น้องไปเฮ็ดก้อยหมากลิ้นไหม้กินเด้อค่ะก้อยบ่หรือว่าอิหยังเขาเอิ้นบ่ฮู้คือกันเด้ก่อนอื่นน้องหลาสิพาพี่น้องมาเก็บผักหอมก่อนสิมาเฮ็ดซุปลิ้นไหม้พี่น้องเก็บผักหอมเพื่อสิใส่ซุปเฮานี่แหละเพราะหอมก็ <laughs> ค่อนข้างสิอึดเนาะเพราะมันเป็นยามฝนพี่น้องเล็มเอานี่แหละผักหอมอีแม่เลยนี่แม่เราปลูกป้าดมันนี่ลมพัดแห้งขนาดพี่น้องค่อนข้างฝนสิตกหนักเลยนี่ฟ้ามืดขนาดพี่น้องแต่ว่าน้องหลาสิฟ้าวหาเฮ็ดกินทั้งฟ้าห้องฟ้าเรือมอยู่ในตอนนี้พี่น้องจ้าน้องหลาก็ฟ้าวเก็บผักเก็บพืชสิมาเฮ็ดเอานะเล็มเอานะพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเนาะมีบ่หลายนี่บ่ได้เสียหญ้าให้มัน <laughs> คันเสียหญ้าก็ส่งสิหลายอยู่ดอก นี่แหละอีแม่มักหายเฮาแม่ว่าบัดสิกินจึงไปเล็มตอนให้บอกให้เสียหญ้าก็บ่เสีย สิเฮ็ดอันนั้นซุปหมากลิ้นไหม้กะอีแม่เรามักกินหั้นนะพี่น้องเอ้ยเรามักเลยหั่นอันนี้เราไปไฮ่เนาะเราไปไฮ่น้องหลายอยู่อยู่เฮือนพี่น้องก็เลยว่าบ่สบายแน่พี่น้องจ้ะเมื่อวานนี้ไปเฮือนดอง ไปเฮือนดองก็ค่อนข้างแบบเมาเหล้าไห้หน่อยนึง <laughs> เมาเหล้าไห้หน่อยนึงกินเหล้าไห้น้ำเข้าหน่อยนึงว่าซะมามาพี่น้องสิพาพี่น้องเก็บผักก่อน นี่เก็บแล้วเราสิเอามาเผาจังซี่ก่อนค่ะ ก่อนเราสิเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้นะ เผาให้เนื้อมันนี่ออกเลยเนาะพี่น้อง ใหญ่มากเบิ่งสิ ดูมะพร้าวลิ้นไหม้ค่ะทุกคน เผาให้มันอ่อนๆให้ไฟไหม้เลยนะ ให้มันไหม้เปลือกมันเบิดเราจังสิมาปอกเปลือกอิหยังก็มาซอยมาล้างมาซอยแล้วก็สิมาปรุง ด้วยเครื่องปรุงอย่างเช่นปลาแดก แล้วก็อ่าหยังก็ข้าวคั่วข้าวคอกนี่แหละ เท่านี้แหละ เดี๋ยวสิให้เห็นเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้มาเผาลิ้นไหม้ก่อน เผาให้มันไหม้เลยนะ ยังบ่ทันไหม้เทื่อโอ้โฮไหม้ใหญ่มาก เผาให้มันอ่อนๆเลยเนาะอืมใหญ่อีหลีนี่แหละพี่น้องหมากลิ้นไหม้ที่เราเอาไปเผาใส่ไฟแล้วก็เอาไปล้างเอาเปลือกดำๆไปล้างเบิดแล้วก็เป็นแนวนี้พี่น้อง ถ้ามันอ่อนแนวนี้ก็ถือว่าสุกแล้วเนาะนี่ สุกจั่งซี้ก็บ่ขมเด้อพี่น้องนี่ขมอยู่หักขมบ่แห้งหั้นเนาะเดี๋ยวน้องหลาสิซอยก่อน
เหมือนเราเออ
ลาวจะไปมาสิมาซอยบัดนี้พี่น้องซอยน้อยๆน้อยๆเนาะสิมาเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้สิมาซอยแบบนี้พี่น้องบ่ซอยใหญ่เพราะน้องหลาบ่มักเฮ็ดตอนใหญ่มันขมสิมาเฮ็ดตอนน้อยๆเนาะพี่น้องจั่งกินได้หั้นนะคันเฮ็ดตอนใหญ่น้องหลาบ่หานสิกินเนาะบ่หานกินได้พี่น้องคันว่ามันใหญ่แบบบางคนก็มักซอยแบบใหญ่ๆหั้นนะน้องหลาเป็นคนมักซอยน้อยๆแนวนี้เฮ็ดตอนน้อย มันจั่งเป็นตากินเนาะซอยแล้วเราสิมาตำบักเผ็ดแห้งเราปิ้งแล้วเนาะพี่น้องสิมาตำใส่แล้วก็อ่าเอาน้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำร้อนเนาะน้องหล้าใส่น้ำปลาแดกปรุงเนาะพี่น้องบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกสดเราไปใส่น้ำร้อนใส่แล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวหน่อยหนึ่งมาตีใส่เดี๋ยวน้องหล้าสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะตอนนี้สิพาพี่น้องมาซอยก่อนจ้า
เรา
โทรมาอันนี้เป็นคลิปนี่ยาวเอาดูเลยซอยตอนน้อยๆจั่งซี้เลยพี่น้องนี่เลย นี่แบบนี้เลยพี่น้องตอนนี่ มาซอยอีก ตอนอีแม่เฮ็ดหั้นเราเฮ็ดตอนใหญ่โพดบ่หานสิกิน เฮ็ดตอนน้อยๆเวลาเราปรุงมันจั่งสิแบบ
เลยเลย
เข้าน้ำเข้าเนื้อเข้าใน ปลาดอกปลาแดกมันจั่งสิเข้าในมันจั่งสิอร่อย
เดี๋ยวดมแล้วไม่ทงสามพันแล้ว
บ่ได้กินแล้วดมกันแล้วแพงมือมึงงากัดพุกได้ไอ้กี่ได้แอบงามาทางรถ
จริง
ทงซี่อะเทละดม
ดูดีนะลูก
แอวงาหมอดังแอวงาแงงดังฮะพุก
จะลงผูกก่อนมารถปะ
จะรถไฟแสงสีได้ แอวสักมาให้เวอร์อ่ะมันก็มากินแล้วไฟแสงสีก็จะยังไง ตรงเนี้ยลุงผูกผูกง่ายเลยแต่ไฟแสงสี
ไม่ว่าขนมไฟแสงซี่แต่ว่าเอ๊ะมารถ
บา
แต่แบบเข็ดเลยเขายากมั้ย
อันอยากให้บุเข็ดกันดังบังเอิญเลยกีบแงวเขายาก
ยาบเจงบจีนเจลบเอช
เย่งแล้วเย่แห้งเลยเย่บจีนจะเดินไปอบเวอร์เฮ้จบ
หยะหยะติ
โอเคเท่านี้ก็แล้วละจ้านี่ ปิด โอเคซอยหมากลิ้นไหม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าผักหอมผักบัวเฮาก็ซอยเป็นที่เรียบร้อย หมากเผ็ดของเฮา หมากเผ็ดเฮาปิ้งเนาะแล้วก็มาตำได้ลงละสิเอาน้ำปลาแดกมาแล้วก็สิมา นี่สิมาปรุงเลยเนาะพี่น้องสิมาเฮ็ดเลยจ้ะ ซุปหมากลิ้นไหม้แซ่บๆสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกกับอ่า ข้าวคั่วเนาะพี่น้องมันจังสิแซ่บสิหอมแล้วก็หมากเผ็ดป่นแล้วก็ ผักบัวเนาะหอมบัวแล้วก็หอมป่นพี่น้องหรือว่าหอมหอมลาบเนาะบางคนเอิ้นหอมลาบน้องละเอิ้นว่าหอมป่นเนาะนี่ ก็มีเท่านี้จ้ะพี่น้องแนวกินมื้อนี้นี่ ซุป หน่อไม้เอ้ยบ่แม่น ซุปหมากลิ้นไหม้จ้า นี่เต็มจานเต็มถ้วยเลยเนาะเดี๋ยวน้องลาสิมาเฮ็ดซุปหมากลิ้นไหม้แหละกะสิพาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อบัดทีนี้พี่น้องจ้า แซ่บๆเลยจ้ะเดี๋ยวน้องลาสิโชว์ฝีมือให้เบิ่ง นี่
ห้าแถว
จ้ะ
อาจารย์แต่เอนะอาจารย์เอ
โอเคทุกคนเราก็สิมาปรุง
สะอาจารย์ยิงห้อยตะกริวกลาง
ใส่แป้งนัวนะคะ
จอ อาจารย์
จริงบลึก
แป้งนัวนิดนึง
ตีเลยไม่ใช่นับไปได้
แล้วก็มาใส่อันนี้
Di posisi
นี่ใส่หมักเผ็ดเผ็ดเผ็ดโดดมันจะสิแซ่บ
พี่นัว ติดจบนัวแล้ว
นะคะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ
เริ่มแม่อันตำมาแก้วไว้
นี่ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกโชวันดี บ่แมน
เบียร์เลยคุยเป็นสิบสาวหลัง
ก็อยู่ลาวหยก
มาว่ามาว่าให้ลูก
มาคนๆนะคะทุกคน
งานไปไทย งานเออเออเยอะนี่ ตามตาม
นี่
ดวน
เบิ่งหน้าตา
โตเรืออันตอง
มา เอ้ละ มา
หน้าตาโคตรคักเลย
เอ๊ไม่จำจอยมิฮะ
ไม่จำไม่อันเดียวมันดอกในมันสลวยรวย
ไม่ไม่จองแกมอยู่เองก่อน
อืม
โทรลิงนอนเมื่อจำแมวเบิ่มกันเลยนะ
ซิมเมนอันนะ ซิม
โอ้บโทกะเมนกัดนี่จักสามสิบนาทีเด้อ นี่ตายเลย
งานจะบ่เบิกกี่ของยิงแหวงดนตานะ
โอ้อยากมีเรื่องเบิดยังไงนี่
ตาเบอร์cái anh chị cái tạ nôn dọc vào tạ nôn từ vàng hại
นาวจรุสกันเปิ้ง
อาตา
นี่
ตาเอเรา
ใส่ผักบัวลงไป
ส่งเท่า
เมนกันนี่ตามนี่ประมาณสิบห้านาทีเด้อ
ผักหอมลงไป
มาหอยเวียโคตุนะ
แล้วก็คนคน
lebih jelek ini minum dang dok.
เผ็ดสะใจแซ่บเวอร์
tôi chơi này đi về phòng mình
ซ้ำนี่แหละซุปน้ำซุปอ่าลิ้นใหม่ก็แซ่บหลายพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสิซิมก่อนค่ะ
เป็นไงเลยแอบ กัดเออ อะไรเพิ่นยังแอบใจใหญ่อยู่เลย
ผ่าน
ทางไหมล่ะ
tạo đấy
อืม
ดีในประเทศเจละลวกเออ
อืม
คือตักแอม
thế này này tao mình cho à bu.
แซ่บมากค่ะทุกคน อืม